วันนี้จะออกไปพายเรือคายักอีกแล้วนะจ๊ะ ครั้งที่สองนะจ๊ะวันนี้ บรรยากาศดีดี
That guy's drifting towards us. We're down near level with the steps now, so a fair bit of current there. Let's see what that does. We seem to be holding with the steps, eh? That's where we usually fish, near those steps, Chook, so we're not far off that straight out from where we want to be. I just want to see if the issue we've got is whether we get to the bottom or not. That's why I put a bigger hook sink on. Good current though.
<laughs> What we got? Cod.
Cod. Spotty cod.
Cod the spotty cod.
Or estuary cod.
Okay. Big, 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 big. Okay, careful. Alright. Now
I love this rock ledge. Fuck yes.
we got
Now I gotta get him in the bag.
tail.
Oh, hang on, you can pliers back.
Flathead again.
Flathead.
Flathead.
Number two. Before, or number four, but number two take home.
เมื่อกี้เราได้ปลาปลิมนะคะ เราได้ปลาชนิดเดียว พี่เจนได้ปลา 3-4 ชนิดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูที่บ้านเนาะ ตอนนี้มันลำบากดู นี่ เราออกมาไกลจากฝั่งหน่อยนึงนะคะ ถึงจะได้ปลาตัวใหญ่นะ
<laughs> Got him in there.
คะ
<laughs> He's in the bag.
<laughs> พี่เจมเรืออันเล็กนิดเดียว ใส่ปลา
I got tails hanging out of the bag. I can't zip it up. <laughs>
No, too small bag now. อากาศดีนะคะ ทุกคนออกมาตกปลากัน ออกเรือตกปลา
Yeah, that was on a pilly, that one.
กันเต็ม อันนี้รู้สึกจะได้ ปลาจะกินเหยื่อนะคะ เดี๋ยวจัดการกันนะ รู้สึกว่าตึงๆ
Yeah, and a burley bucket. Get ready to go.
เรือใบ เรือใบ
See, no prawn on this one either. Sorry, one more prawn out from this one.
วันนี้นกเยอะมากๆเลย
Hey?
เออ พี่เจมส์ตกได้ตั้งหลายตัว เราได้แค่3ตัว เดี๋ยวไปดูที่บ้าน โอ้ อากาศดีวันนี้อากาศดี Sailboat เรือใบ
Burley bucket in the front. I'm running out of energy. <laughs>
<laughs> นกก็มากินเหยื่อเต็ม กินปลาน้อย
So I guess I'll... Oh, see that?
Hi.
Did you get that fish jumping? See right there? See that? Right there as the birds were coming over. See that?
Yeah. บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ มาดูผลงานกันนะคะ วันนี้ตกปลาคายักกันนะคะ นี่ ได้มากี่ตัว มาดูกันมีอะไรบ้าง ตัวนี้ครั้งแรกเลยพี่เจมส์ตกได้ตัวนี้ Spotty Cod ภาษาไทยไม่รู้นะ Spotty Cod Spotty Cod โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยนะคะ ตัวนี้ Flathead ตัวเมีย ปลาหัวแบนตัวเมีย คนละสายพันธุ์นะคะ ตรงถัดมาเป็นอะไร Sandy Flathead นี่ก็ Sandy Flathead Yeah Sandy Flathead
Yeah.
3 ตัว พี่เจมส์ทั้งนั้น ส่วนเราได้กี่ตัว <laughs> วันนี้เราได้ปริม3ตัวนะคะ ปริม3ตัว รวมทั้งพี่เจมส์ตกได้ด้วยเป็น กี่ตัว นับดูสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัว 9 ตัวปลา ปริมนะคะ หรือปลานิลทะเลไหม เหมือนปลานิลบ้านเรานี่เอง แต่ว่ามันขาวเนาะ ดูวันนี้ อากาศดีนะคะ ตกปลากินดีอยู่ สุดยอด นะคะ เดี๋ยวพี่เจมส์จะทำความสะอาดให้แล้วก็ เก็บแช่แข็ง นี่ตัวนี้ flathead ตัวนี้ โอ้โห ปากคมมากเลยนะเนี่ย นี่ cod ดู cod ที่
Stop it.
Spotty cod โอเคนะคะ ผลงานวันนี้ยอดเยี่ยม พี่เจมส์นี่ Fisherman เจมส์นะคะ ตกปลาได้ <laughs> โอเคนะคะ ผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ออกตกปลากัน ไว้พบกันวิดีโอหน้านะจ้าสวัสดีจ้ะ